ไบร์ท นรภัทรขอแก้ข่าวภาพในทีเซอร์ละครที่หลายคนเข้าใจผิด นับว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มสุดฮอตที่มากฝีมือ การแสดงโดดเด่นไม่แพ้ใครสำหรับไบร์ท นรภัทร วิไลพันธ์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่ของ O-NET Original โดยในทีเซอร์มีฉากเลิฟซีน 18 บวก และมีช็อตเก้นจนหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นก้นของเขา แต่จริงๆไม่ใช่จ้า โดยหนุ่มไบร์ทบอกว่า มันเป็นแค่ cut เดียวที่เป็นก้นของคนอื่น เปิดตูดมันก็ต้องเปิดหมดเขาก็ save เรา ไม่ใช่ตูดเรานี่ต้องออดิชั่นตูดนะ ไม่ได้เอาใครประสีประสามานะ ส่วนหลายคนเข้าใจว่าเป็นของเรา เก็บไว้ดีกว่าของส่วนตัว